สวดทั้งวันขายดีทั้งวันนี่เลยไหนใครอยากขายดีเหมือนแจกฟรีพิมพ์เลยครับ
ก่อนเปิดร้าน สวดมนต์บทไหนดีคะ ให้ขายดีตลอดทั้งวันเลย
โอ้โห save ด่วนๆเลยอันนี้เป็นความลับที่ครูบาอาจารย์ให้ผมมาเลยนะท่านแม่ให้ผมมาเลยแล้วก็แม่บอกเลยว่าเราเนี่ยจะทำอะไรค้าขายเนี่ยหนึ่งเลยต้องมีสัจจะ อันที่หนึ่งเลยนะต้องขายของดีพอเรามีสัจจะเราพูดอะไรไปกับลูกค้าเนี่ยดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นของมือสองครับพี่อีกราคาหนึ่งเราต้องชัดเจนก่อนว่าตัวเราขายของดีโอเคไหมครับพอรู้แล้วของเรามีดีปุ๊บเนี่ย ทุกคืนนะครับให้สมาทานศีลห้าสวดมนต์9 นาที หรือสวดตามพินัยกรรมหนังสือเล่มนี้ก็ได้ เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนเช้าก่อนเปิดร้านเนี่ยต้องบอกตัวเองก่อนเลยความรู้สึกของเรา เวลาเปิดร้านต้องยิ้มรับทรัพย์นะครับยิ้มตลอดเวลาเลยไหนใครอยากขายดีเหมือนแจกฟรีพิมพ์เลยครับและขายดีตลอดเวลาด้วยของดีปุ๊บเราพูดแต่คำจริงพูดแต่มีสัจจะ แล้วให้อธิษฐานตามนี้อันนี้ต้องกด save กดไลค์กดติดตามเลยนะครับท่องทุกวันสวดทุกวัน แต่พื้นฐานต้องสวดมนต์9 นาทีก่อนนอนแล้วก่อนตอนเช้าด้วยนะ ตามพินัยกรรมหนังสือหรือที่ท่านมาสวดมนต์ร่วมกัน 20:59 นาทีก็ได้ แล้วอธิษฐานตามนี้นะครับก่อนเปิดร้านทุกครั้งท่านจุดธูปไหว้พระหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งนะโมสามจบสมาทานศีลห้าเสร็จปุ๊บสวดอิติปิโสเสร็จปุ๊บ คาถาบทนี้เป็นคาถาของหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ตั้งจิตมั่นๆนะครับสวดไปพร้อมกันเลยครับ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวาคมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวาคมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวาคมามิหัง แล้วก็บอกไปเลยว่าบอกเจ้าที่ว่าจุดธูปบอกเจ้าที่เลย ให้เปิดร้านขายดีมีกำไรขายหมดดั่งใจอย่างอัศจรรย์เดี๋ยวนี้เวลานี้เลยเถอะสาธุแล้วเทวดาจะจูงลูกค้าเข้ามาในร้านเลยอันนี้ต้องฝึกและซ้อมในใจนะครับหรือจะเดินทางไปหนตำบลใดจะสวดบทอิติสุขโตของหลวงพ่อโอภาสีได้เลยนะ บอกได้เลยที่พูดแล้วขนลุกอธิษฐานแบบนี้สวดแบบนี้ตลอดเวลาเป็นกรรมฐานได้เลยนะครับและเราจะค้าจะขายอะไรขอให้มีสัจจะ อันนี้ท่านจะขายดีเหมือนแจกฟรีและของที่เราขายจะเป็นทิพย์สวดทั้งวันขายดีทั้งวันนี่แม่บอกมาถ้าเราสวดมนต์ตั้งจิตแล้วก็วิถีจิตอย่างไรยังไม่ถูกต้องตรงทางเท่าไหร่ 20:59 นาทีมาสวดมนต์ร่วมกันนะหรือคนที่มีพินัยกรรมหนังสือเล่มนี้ปฏิบัติตามนี้ได้เลยนี่ฮะหลายคนได้พินัยกรรมหนังสือเล่มนี้อธิษฐานเปิดขุมทรัพย์ พออธิษฐานเปิดขุมทรัพย์ปั๊บเนี่ยมหัศจรรย์มากเลยค่ะอาจารย์กี่ใบกี่ใบสอบคณิตศาสตร์รัฐบาลบ้างอะไรบ้างโอ้เยอะแยะอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เหมือนพี่ท่านนี้หลายๆท่านเลยไม่ใช่แค่ท่านนี้จะเป็นร้อยๆเคสเป็นพันๆเคสเลยนะครับ มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคนที่ศรัทธาเท่านั้นนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จดั่งใจและสวดมนต์ในใจบริกรรมบทอิติสุขโตของหลวงพ่อโอภาสีก็ได้ อันนี้ยิ่งสวดตลอดเวลายิ่งขายดีของที่เราขายจะเป็นทิพย์หมดเลยนะครับโอเคฮะขอให้ท่านประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนาทุกท่านนะครับพบกันนะครับ